สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะ เข้าสู่รายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์ค่ะ ซึ่งรายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์นะคะ จะมาอัปเดตข่าวสารในแวดวงของบริษัทจดทะเบียน ตลอดจนความเคลื่อนไหวของภาวะตลาดหุ้นในรอบสัปดาห์ และตัวเลขเศรษฐกิจ คอมเมนต์เศรษฐกิจที่น่าสนใจทั้งในและต่างประเทศค่ะ ข่าวไหนที่เป็นประเด็นเด็ดเป็นประเด็นร้อน เราจะนำมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเป็นประจำในทุกๆวันศุกร์นะคะ วันนี้เราพบกันในวันศุกร์ที่ 12 เมษายน พุทธศักราช 2568 ค่ะ เจอกันก่อนช่วงที่จะเข้าสู่วันหยุดยาวในเทศกาลสงกรานต์หรือว่าปีใหม่ไทยนั่นเองนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์ค่ะ ได้ผ่านทางช่องทาง Facebook หุ้น Insight ค่ะ และรับชมได้ทางช่อง YouTube Channel ด้วยเช่นกัน เรามาเริ่มอัปเดตกันเลยนะคะ กับภาพรวมตลาดหุ้นไทยค่ะ ตลาดหุ้นไทยสัปดาห์นี้นะคะ ก็ฟื้นตัวขึ้นมาค่ะ หลังจากที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกาค่ะ ประกาศระงับการใช้มาตรการภาษีศุลกากรตอบโต้ 90 วัน ยกเว้นประเทศจีนนะคะ ที่จะเก็บภาษีตอบโต้เพิ่มเป็น 125% และมีผลทันทีค่ะ หลังจีนนะคะได้เก็บภาษีสินค้านำเข้าจากสหรัฐอเมริกาเพิ่มอีก 50% เป็น 84% มีผลวันที่ 30 เมษายนที่ผ่านมา และทรัมป์นะคะก็ได้ประกาศด้วยนะคะว่าจะเรียกเก็บภาษีนำเข้ายาขนาดใหญ่ในเร็วนี้ค่ะ ส่วนความผันผวนของตลาดหุ้นนะคะ ล่าสุดตลาดหลักทรัพย์ก็ได้มีมาตรการนะคะโดยการออกมาตรการพิเศษลดความผันผวนค่ะ จากการปรับ 3 เกณฑ์ชั่วคราวนะคะ ก็คือ 1 การปรับ Ceiling Floor สำหรับทั้ง SET MAI และ TFEX ค่ะ เหลือ 15% จากเดิม 30% ค่ะ 2 คือการปรับกรอบราคาซื้อขายแบบ Dynamic Price Band เป็นรายหลักทรัพย์จากเดิม 10% จากราคาซื้อขายล่าสุดของหลักทรัพย์นั้นเป็น 5% จากราคาซื้อขายล่าสุดของหลักทรัพย์นั้นค่ะ 3 คือห้ามการขายช็อตทุกหลักทรัพย์เป็นการชั่วคราวค่ะ ยกเว้น Market Maker สำหรับ SET MAI และ TFEX ค่ะ ทั้งนี้การปรับปรุงเกณฑ์ดังกล่าวนะคะ มีผลตั้งแต่วันที่ 8 เมษายน และไม่เกินวันที่ 11 เมษายน 68 ค่ะ โดยตลาดหลักทรัพย์นะคะ ก็จะติดตามภาวะตลาดต่อเนื่องทุกวัน พร้อมปรับเปลี่ยนเกณฑ์ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ ทั้งนี้ตลาดหลักทรัพย์เชื่อว่ามาตรการชั่วคราวที่จะประกาศใช้ในครั้งนี้ค่ะ จะมีส่วนช่วยเสริมเสถียรภาพของตลาด และสร้างความมั่นใจในการลงทุนให้แก่ผู้ลงทุนค่ะ ทางด้านของสำนักงานกลต.นะคะ โดยนางพรอนงค์บุษราตระกูล เลขาธิการสำนักงานกลต.ก็ได้เปิดเผยนะคะว่า กรณีดังกล่าวเป็นการใช้อำนาจตามข้อบังคับของคณะกรรมการตลาดหลักทรัพย์ และตลาดสัญญาซื้อขายล่วงหน้า ซึ่งคณะกรรมการกลต.และคณะกรรมการกตท.
ได้เห็นชอบไว้เพื่อรองรับเหตุการณ์ที่อาจจะมีผลกระทบต่อตลาดทำให้ตลาดหลักทรัพย์และ TFEX สามารถดำเนินการออกมาตรการชั่วคราวเพื่อให้สอดรับกับสถานการณ์ได้ทั้งนี้กลต.ได้ประสานงานกับตลาดหลักทรัพย์และ TFEX อย่างใกล้ชิดและต่อเนื่องและเห็นว่ามาตรการดังกล่าวจะช่วยลดความผันผวนของการซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์และ TFEX ซึ่งจะเป็นประโยชน์กับตลาดทุนโดยรวมค่ะโดยกลต.จะได้ติดตามและประสานงานกับตลาดหลักทรัพย์และ TFEX เพื่อประเมินสถานการณ์และผลของมาตรการชั่วคราวและสถานการณ์ในภาพรวมต่อไปด้วยค่ะมาอัปเดตข่าวสารในแวดวงบริษัทจดทะเบียนบ้างนะคะเริ่มกันที่ PRM หรือว่า Prima Marine ค่ะส่งซิกไตรมาส 1/68 สดใสแย้มมีรายการพิเศษหนุนเรือใหม่ให้บริการเพิ่มขึ้นค่ะนายวิริศพลจุไรศิลป์ผู้อำนวยการสายงานการเงินและบัญชีบริษัท Prima Marine จำกัดมหาชนหรือว่า PRM ค่ะก็ได้เปิดเผยว่าบริษัทมีความเชื่อมั่นว่ารายได้ในปี 2568 จะเติบโตทำสถิติใหม่ค่ะจากการที่มีเรือใหม่เข้ามาให้บริการมากขึ้นทั้งเรือไฮบริดครูโบรสจำนวน2ลำค่ะที่ให้บริการบริษัทน้ำมันแห่งชาติอาบูดาบีและเรือขนส่งและจัดเก็บน้ำมันดิบสำหรับแท่นขุดเจาะน้ำมัน อีกจำนวน1ลำโดยเริ่มให้บริการและรับรู้รายได้ทันทีตั้งแต่ไตรมาส 1/68 ที่ผ่านมาค่ะภายใต้สัญญาระยะยาวรวมถึงยังมีแผนรับเรือครูโบ๊ทเพิ่มเข้ามาอีก2ลำในครึ่งแรกของปี 68 ด้วยค่ะพร้อมกันนี้นะคะก็ได้เผยแผนขยายธุรกิจต่อเนื่องด้วยงบลงทุน 2-3 พันล้านบาทค่ะเพื่อขยายกองเรือในกลุ่มที่มีแนวโน้มเติบโตสูงในระยะยาวทั้งกลุ่มเรือขนส่งปิโตรเคมีเหลวที่ได้อานิสงส์จากความต้องการขนส่งปิโตรเคมีของลูกค้ากลุ่มโรงกลั่นต่างประเทศที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งธุรกิจในกลุ่ม Offshore Support Vessel หรือว่า OSV ค่ะที่ยังมีความต้องการใช้งานสูงในภูมิภาคอันเนื่องมาจากการขยายตัวของกิจกรรมสำรวจและผลิตในแถบอ่าวไทย และกลุ่มธุรกิจ OSV นี้นะคะก็ยังเป็นธุรกิจดาวรุ่งที่จะเข้ามาเสริมเสถียรภาพให้กับรายได้ของบริษัทด้วยเช่นกันค่ะ สำหรับแนวโน้มผลการดำเนินงานไตรมาสที่ 1 ของปี 68 นะคะก็มีแนวโน้มสดใสเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนและไตรมาสก่อนหน้าค่ะหลังให้บริการเรือใหม่เพิ่มเติมตามที่ได้กล่าวไปข้างต้นนะคะและการกลับมาให้บริการของ2เรือใหญ่ก็คือ VLCC และ AWB ที่เข้าอู่ซ่อมในช่วงไตรมาส 4/67 พร้อมจะสร้างรายได้ที่มั่นคงต่อเนื่องต่อจากนี้ค่ะนอกจากนี้นะคะในไตรมาส 1/68 บริษัทมีการจำหน่ายเรือกักเก็บและผสมน้ำมันกลางทะเล 1 ลำค่ะเนื่องจากเรือมีอายุการใช้งานมากตามกลยุทธ์ในการปรับลดอายุกองเรือและเป็นการขายทำกำไร ก่อนนะคะ เพื่อป้องกันผลกระทบทางเศรษฐกิจจากสงครามการค้า จึงเป็นจังหวะเหมาะสมในการขาย และจะเริ่มให้บริการเรือ FSU ลำใหม่ตามแผนในเดือนพฤษภาคม 68 ทำให้ยังคงมีเรือ FSU ให้บริการจำนวน 5 ลำเท่าเดิมค่ะ พร้อมกันนี้การจำหน่ายเรือดังกล่าวก็ยังเป็นรายได้พิเศษ ที่จะช่วยมาเสริมผลประกอบการในไตรมาส 1/68 ให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นด้วยค่ะ PRM นะคะยังเชื่อมั่นด้วยนะคะว่าผลกระทบจากภาวะสงครามการค้าและมาตรการภาษีของสหรัฐอเมริกา จะกระทบกับผลการงานของบริษัทในวงจำกัดค่ะ เนื่องจาก PRM ดำเนินธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการบริโภคในประเทศ และภูมิภาคอาเซียนเป็นหลัก และในปี 68 นี้บริษัทมุ่งขยายพอร์ตธุรกิจในกลุ่มที่มีศักยภาพสูง พร้อมรักษาประสิทธิภาพกองเรือให้ตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้าได้อย่างครบวงจร เพื่อผลักดัน PRM สู่เป้าหมายการเติบโต และสร้างรายได้ทะลุหมื่นล้านตามที่ตั้งใจไว้ค่ะ มาต่อกันที่ iNet นะคะ เปิดแผนลงทุน iNet IDC 4 ค่ะ ยึดกรอบแผนบริหารความต่อเนื่องทางธุรกิจด้านภัยพิบัติ คาดรองรับสูงสุดถึง 300,000 ถึง 600,000 VMI ค่ะ นางมรกตกุลธรรมโยธิน กรรมการผู้จัดการบริษัทอินเทอร์เน็ตประเทศไทยจำกัดมหาชนหรือ iNet ค่ะ ผู้ให้บริการโครงสร้างพื้นฐานด้าน ICT แบบครบวงจร เปิดเผยว่า การดำเนินธุรกิจผู้ให้บริการ Local Cloud Service บริษัทให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของศูนย์ปฏิบัติการข้อมูลอย่างสูงสุดค่ะ ทั้งการรักษาความมั่นคงปลอดภัยของข้อมูลในโลกไซเบอร์ และผลกระทบจากการเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติ ซึ่งอาจจะก่อให้เกิดความเสียหายต่อโครงสร้างพื้นฐาน และส่งผลกระทบต่อการดำเนินงานของลูกค้า โดยศูนย์ของบริษัทได้รับการออกแบบภายใต้การบริหารความต่อเนื่องทางธุรกิจ หรือ Business Continuity Plan BCP ด้านภัยพิบัติ รวมทั้งตอบโจทย์การใช้งานรองรับทั้งรูปแบบศูนย์ข้อมูลหลัก DC และศูนย์กู้คืนระบบหรือ DR จึงเป็นศูนย์จัดเก็บข้อมูลที่มีเทคโนโลยีทันสมัย มีความเสถียรภาพสูง และปลอดภัยได้มาตรฐานระดับสากลค่ะ นอกจากนี้ยังได้ทำประกันภัยอาคารศูนย์ปฏิบัติการข้อมูล เพื่อให้ความมั่นใจแก่ผู้ใช้บริการอีกด้วย ทั้งนี้หลังจากเกิดเหตุแผ่นดินไหวเมื่อวันที่ 28 มีนาคม 68 ที่ผ่านมา บริษัทก็ได้จัดส่งทีมตรวจสอบระบบและอุปกรณ์ที่สำคัญ รวมทั้งทีมวิศวกรโครงสร้าง อาคาร อย่างเร่งด่วนนะคะ โดยพบว่าศูนย์ปฏิบัติการข้อมูลของบริษัททั้ง 3 แห่งในปัจจุบันค่ะ ประกอบไปด้วย 1 iNet IDC 1 ณ อาคารบางกอกไทยทาวเวอร์ถนนรางน้ำ 2 iNet IDC 2 อาคารไทยซัมมิททาวเวอร์ถนนเพชรบุรีตัดใหม่ และ 3 iNet IDC 3 จังหวัดสระบุรีค่ะ สามารถใช้งานการจัดเก็บข้อมูลระบบคลาวด์ได้ตามปกติ และการเชื่อมต่อระหว่างศูนย์ยังมีความเร็วสูง และก็มีเสถียรภาพ สามารถดำเนินการได้อย่างราบรื่นค่ะ อย่างไรก็ดีนะคะ ในฐานะที่ iNet เป็นผู้นำการให้บริการ Local Cloud Service โดยมุ่งเน้นบริการด้าน Cloud Service and Digital Platform เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจดิจิทัลของประเทศไทยให้เติบโตอย่างยั่งยืน คณะผู้บริหารตระหนักถึงความสำคัญในการรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉินในอนาคตค่ะ การวางแผนลงทุนในโครงการศูนย์ปฏิบัติการข้อมูลแห่งใหม่ ได้พิจารณาอย่างรอบคอบทุกมิตินะคะ โดยเฉพาะแผนบริหารความต่อเนื่องทางธุรกิจหรือว่าแผน BCP ด้านภัยพิบัติค่ะ โดยจะดำเนินการวิเคราะห์ความเสี่ยงจากภัยพิบัติที่อาจจะเกิดขึ้น อย่างเช่นน้ำท่วม แผ่นดินไหว ไฟไหม้ พายุ และการกำหนดมาตรการการสำรองข้อมูล การจัดหาพื้นที่ทำงานสำรอง โดยการเลือกทำเลที่มีศักยภาพ และมีความสำคัญต่อความต่อเนื่องของธุรกิจในระยะยาวค่ะ ซึ่งการลงทุนโครงการ ศูนย์ปฏิบัติการข้อมูลแห่งใหม่นะคะ หรือว่า iNet IDC 4 ที่ภาคอีสานค่ะ คาดว่าจะรองรับได้สูงสุดถึง 300,000 ถึง 600,000 VMI เพื่อให้ลูกค้าได้มั่นใจในความมั่นคงด้านความปลอดภัยของศูนย์ปฏิบัติการข้อมูลค่ะ ปิดท้ายกันนะคะกับ PF หรือว่า Property Perfect ค่ะ เผยแผนไตรมาสที่ 2/68 ตั้งเป้ายอดขาย 3,000 ล้าน รุกโครงการแนวราบ เน้นบ้านหรู บ้านนวัตกรรมทนแผ่นดินไหวค่ะ นายวสันต์ ศรีรัตนพงศ์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มพัฒนาธุรกิจ บริษัท Property Perfect จำกัดมหาชนหรือ PF ค่ะ เปิดเผยถึงแผนการดำเนินงานในไตรมาสที่ 2/68 ว่า บริษัทจะมุ่งเน้นทำการตลาดเพื่อกระตุ้นยอดขายจากโครงการแนวราบ ซึ่งเป็นสินค้าหลักของบริษัท และไม่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวนะคะ ทั้งนี้คาดว่ามีกลุ่มลูกค้ามองหาที่อยู่อาศัยแนวราบมากขึ้น ขณะที่มาตรการผ่อนคลายเกณฑ์การพิจารณาสินเชื่อที่อยู่อาศัย หรือ LTV ที่จะเริ่มมีผลตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม 68 นี้ ก็จะเป็นปัจจัยหนุนที่ช่วยขยายฐานลูกค้าที่ต้องการซื้อบ้านหลังที่ 2 ได้อีกทางหนึ่งด้วยค่ะ สำหรับในไตรมาสที่ 2 นะคะ บริษัทตั้งเป้ายอดขายไว้ที่ 3,000 ล้านบาท เน้นการตลาดเชิงรุกกับโครงการบ้านระดับไฮเอนด์ที่ยังคงมีกำลังซื้อสูงในปัจจุบัน เพื่อให้ได้ยอดขายจากโครงการใน segment ระดับบน 1,500 ล้านบาทค่ะ ทั้งโครงการ Perfect Masterpiece ที่เตรียมเปิดบ้านตัวอย่างรุ่นใหม่ในทำเลกรุงเทพกรีฑา โครงการ Lake Legend บางนาสุวรรณภูมิ และแจ้งวัฒนะที่มีคฤหาสน์หรูริมทะเลสาบ โครงการวิลล่าตากอากาศเบลล่าเดลมอนเต้เขาใหญ่ ที่ตั้งเป้าปิดการขายเฟส 1 และเปิดตัวพูลวิลล่าเฟส 2 ภายในไตรมาสที่ 2 รวมทั้งบ้านหรูซิกเนเจอร์ในทำเลกรุงเทพกรีฑา รามคำแหง และสุขุมวิท 77 ซึ่งเป็นโครงการร่วมทุนกับเซกิซุยเคมิคอลประเทศญี่ปุ่น โดยเป็นบ้านที่นำเอาเทคโนโลยีและนวัตกรรมจากญี่ปุ่นมาใช้อย่างเต็มรูปแบบ อาทิระบบกรองอากาศ ป้องกันฝุ่น กันความร้อน ปรับอุณหภูมิในบ้านให้เย็นสบาย ระบบผนังป้องกันเสียง และที่สำคัญคือเป็นบ้านที่ใช้โครงสร้างเหล็กที่ทนทานต่อแผ่นดินไหวได้ถึง 7 ริกเตอร์ ซึ่งคาดว่าจะเป็นสินค้าที่ได้รับความสนใจเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ ค่ะนี่ก็คือข่าวสารนะคะของบริษัทจดทะเบียนค่ะ ตลอดจนความเคลื่อนไหวของ ภาวะตลาดหุ้นนะคะ แล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจคอมเมนต์เศรษฐกิจที่น่าสนใจนะคะ ที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงวันก่อนวันหยุดยาวนะคะ ในเทศกาลสงกรานต์นะคะ หรือว่าปีใหม่ไทยนี้ค่ะ ซึ่งค่ะ ทีมข่าวหุ้นอินไซด์นะคะ ก็ขอให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ ที่เดินทางไปท่องเที่ยวนะคะ หรือว่ากลับบ้านนะคะ หรือว่าเดินทางไปไหนก็ตามค่ะ ขอให้ปลอดภัยนะคะ แล้วก็ มีความสุขนะคะ ในช่วงเทศกาลปีใหม่ไทยด้วยนะคะ และหากคุณผู้ชมค่ะต้องการติดตามข่าวสารต่างๆเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าอ่านข่าวเพิ่มเติม คุณผู้ชมสามารถติดตามได้ทุกช่องทางของโซเชียลมีเดียของหุ้น Insight นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram X Line Square Telegram TikTok นะคะ แล้วก็รวมถึงช่องทางเทรดนะคะ แล้วก็ช่อง YouTube Channel หุ้น Insight ด้วยเช่นกันนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ รายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์หมดเวลาลงแล้วค่ะ กลับมาอัปเดตข่าวกันได้ใหม่นะคะ ในวันศุกร์หน้า เวลา 18 นาฬิกาโดยประมาณแบบนี้ค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟังสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ